สวัสดีครับท่านผู้ชม ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องเตยหอม Channel by อาหารใต้กันอีกเช่นเคยนะครับ สำหรับวันนี้นะครับพอดี ผมได้วัตถุดิบตัวนี้มาท่านผู้ชม นี่ครับ อันนี้จะเป็น ส่วนของ ขาหมูนะครับท่านผู้ชมอันนี้จะเป็นตรงขาหมู เดี๋ยวพอดีวันนี้ผมจะมาทำเมนู ต้มแซ่บขาหมูนะครับท่านผู้ชม โอเคเดี๋ยวเราไปดูขั้นตอนการทำกันเลยนะครับ โอเคครับท่านผู้ชมเดี๋ยวเรามาดูส่วนประกอบกันเลยนะครับอันนี้ก็จะเป็นตัวขาหมูนะครับท่านผู้ชมอันนี้ผมต้มไว้แล้วนะครับประมาณหนึ่งครับก็ขาหมูถ้าจะให้เปื่อยให้นุ่มก็ต้มประมาณสี่สิบห้านาทีถึงหนึ่งชั่วโมงนะครับ โอเคครับแล้วก็มาดูเครื่อง อ่าตัวนี้ก็จะเป็นอ่าตะไคร้ทุบครับ เป็นข่าครับ เป็นใบมะกรูด กระเทียมครับแล้วก็หอมแดงนะครับ แล้วก็อันนี้เป็นพริกแห้งนะครับอันนี้ผมเอาไปทอดแล้วนะครับท่านผู้ชมเดี๋ยวผมจะตำให้ละเอียดนะครับ แล้วก็ตามด้วยเกลือครับผมใส่เข้าไปเลยครับท่านผู้ชม โอเค แล้วก็ตามด้วย อ่ามะเขือเทศครับอันนี้ถ้าท่านผู้ชมจะกินแบบให้เปื่อยก็สามารถใส่ลงไปตอนนี้ได้เลยนะครับ แล้วก็ตามด้วยมะนาวครับ ตามด้วยผักชีใบเลื่อยนะครับหรือว่าผักชีฝรั่ง อันนี้จะเป็นผงปรุงรสครับ แล้วก็ตามด้วยน้ำตาลทรายนิดหน่อยครับท่านผู้ชม โอเคเดี๋ยวเราจะมาใส่ตัว เครื่องหอมลงไปเลยนะครับอันนี้ผมก็จะใส่กระเทียมครับ หอมแดงครับ ข่าครับท่านผู้ชม แล้วก็ตามด้วย ตัวต้นตะไคร้ทุบนะครับ แล้วก็ ใบมะกรูดครับ โอเค อันนี้ที่เป็นตัวฟองสีดำนะครับท่านผู้ชมเดี๋ยวผมจะขอ เลื่อนกล้องให้ชัดหน่อยนะครับท่านผู้ชม โอเค ตัวนี้ที่เป็นเป็นตัวฟองครับท่านผู้ชมเนี่ยครับ ตัวนี้ อ่าตอนนี้เราตักออกทิ้งได้เลยนะครับอันนี้มันจะเป็นคราบ อ่า คราบไขมันนะครับคราบเลือดคราบไขมันของตัว ตัวกระดูกหมูนะครับหรือว่าขาหมูนะท่านผู้ชมอันนี้เราก็ตักทิ้งได้เลยครับ โอเคครับท่านผู้ชมเดี๋ยวผมจะต้มทิ้งไว้นะครับ เมื่อกี้ผมก็ต้มได้ประมาณสักห้านาทีแล้วนะครับท่านผู้ชม เดี๋ยวผมจะต้มทิ้งต่อไว้ประมาณสักสี่สิบนาทีนะครับ เดี๋ยวเรามาดูตอน ขาหมู <laughs> เดี๋ยวเรามาดูตอนขาหมูเราเปื่อยเลยก็แล้วกันนะครับท่านผู้ชม โอเค เดี๋ยวค่อยมาดูกันครับ โอเคครับท่านผู้ชมตอนนี้นะ เอ่อ ตัวกระดูกหมูผมก็สุกแล้วนะครับ เดี๋ยวผมจะขอเพิ่มน้ำอีกนะครับท่านผู้ชม โอเค ผมเพิ่มน้ำลงไปนะครับ โอเค ได้แล้วครับท่านผู้ชม แล้วก็ เดี๋ยวผมจะมา อ่า ใส่ตัว มะเขือเทศลงไปเลยนะครับ โอเค แล้วก็อันนี้ที่ผมเพิ่มมาก็ อ่า จะเป็นตัวพริกสดนะครับ อันนี้จะเป็น อ่า พริกขี้นกนะครับ ท่านผู้ชมก็เอามาทุบให้พอแตกนะครับ โอเคครับ แล้วก็ผมก็จะใส่น้ำตาลทรายครับ ก็ประมาณ สอง ช้อนชานะครับท่านผู้ชม อันนี้ก็สไตล์เดิมครับ ใส่ไปก่อน เดี๋ยว ค่อยชิมอีกครั้งหนึ่งนะครับ แล้วก็ตามด้วยตัว ผงปรุงรสครับ ประมาณ สอง ช้อนชาเหมือนกันนะท่านผู้ชม อันนี้ก็เกลือ น้ำปลาก็เดี๋ยวค่อยใส่เพิ่มนะ แต่ว่าน่าจะไม่ต้องใส่แล้วครับท่านผู้ชม เพราะว่าเมื่อกี้ผมใส่เกลือลงไปแล้วนะครับ ตอนต้มครั้งแรก โอเค โอเคครับ เดี๋ยวผมจะรอให้เดือดอีกรอบหนึ่งนะครับท่านผู้ชม โอเคครับท่านผู้ชม ตอนนี้ก็เดือดแล้วนะครับ เดี๋ยวผมก็จะใส่ ตอนนี้ผมเมื่อกี้ผมใส่เข้าไปนิดนึงแล้วนะครับ อ่า อันนี้ก็จะเป็นพริกตัวที่ผมเอามาทอดนะครับท่านผู้ชม แล้วก็ตำให้ละเอียดนะครับ แล้วก็ตามด้วย อ่า อ่า พริกสดนะครับ หรือว่าลูกโดดนะครับ ใส่เข้าไปเลย แล้วก็ต่อมาผมก็จะเพิ่ม มะนาวนะครับท่านผู้ชม อันนี้ก็ ใส่เข้าไปได้เลยนะครับ อันนี้เดี๋ยวผมใส่เข้าไปประมาณสัก อ่า หนึ่งลูกก่อนนะครับท่านผู้ชม บีบใส่เข้าไปได้เลย โอเคครับ อันนี้พอเราใส่ตัวพริกทอดลงไปนะครับ สีสันมันก็ น่าทานยิ่งขึ้นนะครับท่านผู้ชม นี่ครับ โอเคครับ เดี๋ยวต่อมาผมจะขอชิมน้ำซุปก่อนนะครับ ว่ารสชาติเป็นยังไงบ้างนะครับ โอเค อันนี้รสชาติได้ที่แล้วครับท่านผู้ชม ต่อมาผมก็จะใส่ตัวผักชีใบเลื่อยนะครับ หรือว่าผักชีฝรั่งนะครับ อันนี้ก็ใส่เข้าไปได้เลย หรือว่าท่านจะผู้ชมจะใส่ตัวต้นหอมผักชีลงไปด้วยก็ได้นะครับ แต่อันนี้ผมไม่ได้ใส่นะครับท่านผู้ชม โอเค เสร็จเรียบร้อยแล้วครับท่านผู้ชม นี่ครับ โอเคครับท่านผู้ชม เดี๋ยวเรามาตักใส่ถ้วยกันเลยนะครับ อันนี้ก็ขอเป็นถ้วยใหญ่ๆหน่อยนะครับ พอดีตัว กระดูกหมูมันจะใหญ่นะครับท่านผู้ชม โอเค เรียบร้อยแล้วครับท่านผู้ชม อันนี้ก็จะเป็นเมนูต้มแซ่บ ขาหมูนะครับท่านผู้ชม ก็เป็นเมนูที่ทำก็ไม่ไม่ยากสักเท่าไหร่นะครับท่านผู้ชมลองทำตามกันดูได้นะครับ อันนี้สูตรก็ผมไม่ได้หวงนะครับท่านผู้ชมสามารถทำตามได้เลย แล้วก็ถ้าจะขอสูตรเพิ่มเติมเลยยังไงเนี่ยอาจจะคอมเมนต์มาใต้คลิปได้เลยนะครับ โอเคครับสำหรับวันนี้ผมก็ขอตัวลาไปก่อนนะครับท่านผู้ชมเดี๋ยวมาดูกันว่าคลิปหน้าเนี่ยผมจะทำเมนูอะไรให้ท่านผู้ชมดูกันอีกนะครับ ก็อย่าลืมครับเป็น ก็อย่าลืมครับเป็นกำลังใจให้กับช่องเตยหอม Channel by อาหารใต้กันด้วยนะครับท่านผู้ชมโอเคครับสำหรับวันนี้ผมขอตัวลาไปก่อนครับท่านผู้ชมสวัสดีครับ